อรุณสวัสดิ์ครับ เช้าวันนี้วันที่ 28 ธันวาคม คศ 2024 นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่อาร์เซนอลแล้วก็อิปสวิชเพิ่งจบลงไปนะครับ เมื่อตะกี้นี่ก็อาร์เซนอล เอาชนะอิปสวิชไปได้1-0นะครับ แล้วอีกคู่หนึ่งนะครับที่เตะก่อนนะครับ ไบรตันนะครับเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดไป0-0ก็ทำให้ตารางคะแนน อันดับก็ขยับไปนิดนึงนะครับขยับไปน้อยนึง ก็ณขณะนี้ <coughs> อาร์เซนอลนะครับจากการเก็บ3แต้มได้ก็ดีดตัวเองมาจากลำดับที่4ครับขึ้นมาอยู่ในลำดับที่2ใน นัด Boxing Day นัดแรกของอาร์เซนอลนะครับของทีมอาร์เซนอล สรุปก็คือ อยู่ มีอยู่36แต้มนะครับอาร์เซนอลเนี่ยสรุปอยู่ที่36แต้มส่วนอิปสวิชก็อยู่ที่เดิมนะครับอันดับรองบ๊วยนะครับ12แต้มนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับนำเป็นจ่าฝูงอยู่ณขณะนี้อย่างเป็นทางการในนัดแรกนะครับในนัดเปิดกล่อง Boxing Day ในปีนี้นะครับ แข่ง17ชนะ13เสมอ3แพ้1นะครับมีอยู่42แต้ม ตามด้วยอาร์เซนอลนะครับ แข่ง18ชนะ10เสมอ6แพ้2มีอยู่36แต้มนะครับ อันดับที่3คือเชลซีนะครับสิงโตน้ำเงินครามนะครับแข่ง18ชนะ10เสมอ5แพ้3มีอยู่35แต้มนะครับ เมื่อวานนี้แพ้ฟูแล่มมาคาบ้านนะครับ2-1แบบ เนี่ยฮะถ้า ต้องรอเวลานะครับ เชลซีในค่าเฉลี่ย ของนักเตะเขาเนี่ยอายุน้อยมากเนี่ยเขาจะเก่งในฤดูกาลหน้าหรือฤดูกาล ถัดไป อีก2ฤดูกาลนะครับ เหมือนกับยุคลิเวอร์พูลที่เอานักเตะอายุ23 24นะครับตอนนั้นนะเต็มที่ก็25นะครับเข้ามา อยู่ในทีมนะครับยุคเจเกนคล็อปที่เข้ามาทำทีมแรกๆนะครับ สุดท้ายคือมันจะเก่งในฤดูกาลที่4ที่3ที่4อะไรประมาณนี้แหละเดี๋ยวรอชมอาร์เซนอลแล้วก็เชลซีต่อไปเลยอาร์เซนอลยัง ค่าเฉลี่ยนักเตะเนี่ยก็ยังสูงกว่าเชลซีอยู่ครับเชลซีเนี่ยรอดูนะครับเหล่านี้เนี่ย เขาจะ เป็นทีมที่แข็งแกร่งในอีก2ฤดูกาลถัดไปนะครับ ยุคนั้นถึงพอถึงวันนั้นไม่ว่าจะเป็นฟานไดหรือว่าโมฮัมหมัดซาลาห์เนี่ยเขาก็จะ ร่วงโรยลงไปเนี่ยตามวิถีของฟุตบอลนะฮะตามวิถีของฟุตบอล วิธีทั่วๆไปด้วยแหละฮะ <laughs> เมื่ออายุเยอะขึ้นเนี่ยไม่มีใครแกร่งแน่นอนเขามีแต่วิธีการเต็มที่ก็ลูกเก๋าอะไรประมาณนี้ อ่ะต่อเลยครับอันดับที่4คือเจ้าป่านะครับ Nottingham Forest แข่ง18ชนะ10เสมอ4แพ้4มีอยู่34แต้ม สิ่งที่เห็นได้ชัดในฤดูกาลนี้คือ Nottingham Forest เนี่ย พอเปลี่ยนจากสตีฟคูเปอร์ มาเป็นโค้ชคนปัจจุบันเนี่ยอะไร มันดีขึ้นเลยงงมากเลยนะครับแอดมิน ว่ายอมรับเลยนอตติงแฮมฟอเรสต์คือใครที่ชนะลิเวอร์พูลไม่เป็นนะครับในที่แอนฟิลด์เนี่ยมาถามเขาได้เลยนะครับมาถามเลยว่าทำยังไง เมื่อคืน ก่อนเนี่ยเมื่อวานก่อนเนี่ยเลสเตอร์นะครับพยายามที่จะใช้สูตรนี้นะฮะ แต่ก็ยังไม่พอนะครับเลสเตอร์ยังไม่พอเกือบสำเร็จนะครับแต่ยังไม่พอ อันดับที่ 5 คือนิวคาสเซิลนะครับที่ อันดับนี้อยู่อันดับจากอันดับที่8เนี่ยวิ่งขึ้นมาอันดับที่5นะครับอันนี้ก็เป็นทีมที่แรงอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับแข่ง18ชนะ8เสมอ5แพ้5นะมี29แต้มนะครับ อันดับที่6คือบอร์นมัธนะครับบอร์นมัธแข่ง18ชนะ8เสมอ5แพ้5นะครับมีอยู่29แต้ม อันดับที่7คือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอันนี้นี่ ก็อย่างที่ตั้งโจทย์ไปตอนแรกนะครับนักเตะโรยลา แต่ว่าความเก่งเนี่ย ก็ถือว่าทางบอลเนี่ยสุดยอดอยู่แล้วในแต่ละท่านนะครับทางบอลสุดยอดแอดมินไม่เชื่อว่า อ้างว่าโรดี้เจ็บ จอห์นสโตนเจ็บนู่นนี่นั่นเจ็บอะไรแบบนี้แอดมินไม่เชื่อครับแอดมินเชื่อว่านักเตะ มีหน้าเดิมๆแล้วก็โรยลาลงไปนะครับ แต่จากทีมอื่นเนี่ยครับเขาแข็งแกร่งขึ้นมาก็ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยกลายไปเป็นทีมที่ หล่นลงมาอยู่อันดับที่7แล้วจะเป็นอันดับที่กลางตารางเสียละแข่ง18ชนะ8เสมอ4แพ้6มีอยู่28คะแนนนะครับ นี่คือในผลงานล่าสุดเลย อันดับที่8นะครับฟูลแลมนะครับ แข่ง18ชนะ7เสมอ7แพ้4นะมีอยู่28แต้มนะครับฟูลแลมเนี่ยน็อกเชลซีมาในล่าสุดนะครับ อันดับที่9แอสตันวิลล่านะครับแข่ง18ชนะ8เสมอ4แพ้6มีอยู่28แต้มนะครับอันนี้หล่นลงมาเยอะเลยถ้าเทียบกับฤดูกาลที่แล้วนะครับ ตามด้วยไบรตันนะครับ สถิติ5นัดของไบรตันเนี่ยไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับ จาก5นัดล่าสุดเนี่ยเสมอ3แพ้2นะครับเก็บแค่ได้แค่3แต้มนะครับใน5นัดล่าสุดแข่ง18ชนะ6เสมอ8แพ้4นะครับมีอยู่26แต้มตามด้วยเบรนท์ฟอร์ดนะครับที่เสมอเมื่อคืนเนี่ย แข่ง18ชนะ7เสมอ3แพ้8มีอยู่24แต้มเนี่ยนี่คือ พื้นที่ของเบรนท์ฟอร์ดจริงๆนะครับลำดับที่10 11 12เนี่ยพื้นที่เขาเลยแหละ ในท้ายตารางในด้านท้ายตารางแต่ว่าอยู่หัวหน่อยของท้ายตารางอันดับที่10 11 12 13 14จะมีเบรนท์ฟอร์ดอยู่นะครับจองพื้นที่อยู่ ทุกฤดูกาล อันดับที่12สเปอร์นะครับแข่ง18ชนะ7เสมอ2แพ้9มีอยู่23แต้มสเปอร์เนี่ย หลุดลุ่ยเลยครับถ้าเทียบกับผลงานที่ผ่านมาตั้งแต่ปีที่แล้วนี่หลุดลุ่ยลุยหลุดไปเลยไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันดับที่ 13 คือเวสต์แฮมนะครับแข่ง 18 ชนะ 6 เสมอ 5 แพ้ 7 มีอยู่ 23 คะแนนเดี๋ยวแมตช์ต่อไปเจอลิเวอร์พูลนะครับ เปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูล เขาบอกว่าเวสต์แฮมเนี่ยแรงอย่างต่อเนื่องเว้ยเป็นทีมที่กำลัง ฟอร์มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ สถิติ 5 นัดล่าสุดนี่ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับถือว่าดีครับถือว่าดี อันดับที่ 14 คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกลับมา 14 อีกครั้งหนึ่งแล้วโอ้ แหม ฤดูกาลที่แล้วก็มี 14 ให้เห็นอยู่นะครับมีอันดับที่ 14 ให้เห็นมาฤดูกาลนี้ก็ยังมี 14 ให้เห็นอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ดูฟอร์มวิเคราะห์ฟอร์มด้วยสายตาแบบกลางๆเลยนะครับ ก็เข้าใจว่า ต้องรอครับรอมากรอเลยละรออย่างน้อยอีก 2 ฤดูกาลถ้ายืนยันว่าจะใช้นักเตะชุดนี้อยู่นะครับถ้าไม่ให้โอกาสอาโมริม หยิบจับนักเตะเกรด B บวกขึ้นไปเนี่ยก็จะประมาณนี้รอให้ พวก ทั้งปีกซ้ายปีกขวากองกลาง มัสลาอุยหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาแกร่งขึ้นมามากกว่านี้หน่อยอะไรประมาณนี้นี่ความเห็นส่วนตัวของแอดมินนะครับ ก็ยังอยู่อันดับที่ 14 นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แข่ง 18 ชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 8 มีอยู่ 22 แต้มนะครับ อันดับที่ 15 เอเวอร์ตันนะครับแข่ง 17 ชนะ 3 เสมอ 8 แพ้ 6 มีอยู่ 17 แต้มนี่ก็ ฟอร์มกำลังดีขึ้นมานะครับกำลังใช้คำว่ากำลังดีขึ้นมายังไม่ดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่า 5 นัดล่าสุดเนี่ย เก็บได้ 6 แต้มนะครับจาก 15 นัดก็ลองเอา 2 หารดู <laughs> ยังไม่ถึง 7 ก็แต่ว่าถือว่ากำลังจะดีขึ้นมานะครับ เอเวอร์ตันแข่งน้อยกว่าในตารางอยู่ 1 แต้มนะครับเนื่องจากมี 1 แมตช์นะครับที่หนีพายุมานะครับหนีพายุกับลิเวอร์พูลมา ก็ทำให้เลื่อนไปกุมภาพันธ์ในแมตช์นั้น อันดับที่ 16 คือคริสตัลพาเลสนะครับ แข่ง 18 ชนะ 3 เสมอ 8 แพ้ 7 นะครับมีอยู่ 17 แต้มนะครับ ก็กำลังดีขึ้นมานะครับคริสตัลพาเลสตามด้วยวูฟนะครับ นี่ก็กำลังดีขึ้นมานะครับ เปิดบ้านเอาชนะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ถือว่าดีครับ2นัดล่าสุดคือชนะมานะครับแข่ง 18 ชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 11 มีอยู่ 15 แต้ม ตามด้วยเลสเตอร์นะครับ แข่ง 18 ชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 10 มีอยู่ 14 แต้มโอ้โห รุดฟันนิตรอยยัง หาทางเจอใน2แมตช์แรกหรือเปล่าเลยพอ ล่าสุดแล้วก็จะกลับไปสู่วังวนเดิมหรือเปล่าติดตามรับชมกันต่อไปนะครับ อันดับที่ 19 ครับคืออีสวิตนะครับยังลุ้นไม่ขึ้นอยู่นะครับแข่ง 18 ชนะ 2 เสมอ 6 แพ้ 10 มีอยู่ 12 แต้มสุดท้ายคือเซาท์แฮมป์ตันนะครับแข่ง 18 ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 14 มีอยู่ 6 แต้ม ของรอง ของบวยอยู่ตาของตารางอยู่เช่นเดิมนะครับนี่คือล่าสุดนะครับของนัดเปิดกล่อง Boxing Day ฤดูกาล 2024-25 นะครับประจำวันที่ 26-28 นัดแรกจบลงไปแล้วนะครับ ส่วนรายละเอียดการแข่งขันนะอยู่ใน สไลด์ที่2นะสามารถเลื่อนดูเลยเอาไว้ cover ด้วยดนตรี1นาทีกว่าๆนะครับ สำหรับวันนี้เอาคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ